ครับสวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกท่านเลยนะครับพบกับผมตั้มอีกแล้ว วันนี้เราจะมา รีวิว Minecraft 0.13.0 นะครับ Minecraft Pocket Edition เองนะครับ โอเค มี skin มาใหม่นะครับ skin หนึ่งแพ็คครับ มาใหม่ครับ ก็คือ Holiday Skin Pack 2015 นั่นเองนะครับ อันนี้แปลไม่ออกนะ ไม่เคยแปล ครับ ของเล่นมาใหม่เยอะชิบหายนะฮะ แต่ไอเทม ไม่ออกมานะ เนี่ย ชอบจะได้ skin นี้ที่สุด ฮีโร่บายเอ๊ะคิปเปอร์ เก็บ แต่ก็ไม่เท่ ชอบที่สุดในนี้ เนี่ย ซานตาคลอส ครับ โอเค ส่วนใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ใต้ description นี้ได้เลยนะ ส่วนวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันเยอะๆนะครับ โอ้เย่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 